บูธก็คือ I01 ครับ แสงแดดนะครับ เฮลมาร์ทนะครับ นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพครับ อันนี้เป็นตำราอาหารต้านโรคนะครับ ความดันโลหิตสูง นี้เล่มสองร้อยบาทนะครับ ราคาจากปกนะฮะในงานก็คงลดได้อีกนะครับ นี่เป็นนิตยสารนะครับ นี่เป็นเมนูปลาครับห้าสิบแปดสูตรนะครับ เล่มสองร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับ ด้านในก็เป็นสูตรอาหารนะครับสี่สีนะฮะอันนี้ปลากระพงทอดสองใจนะครับปลากุเลานึ่งซีอิ๊วนะครับ ข้าวขาหมูซาลาเปาขนมจีบสุกี้สุกี้หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทนะฮะสุกี้โอ้นี่สูตรสุกี้แห้งทะเลฮะอันนี้อาหารกับน้ำจิ้มนะครับ ลูกชิ้นปลาเย็นตาโฟนี่ก็จะเป็นสูตรสูตรอาหารนะครับราดหน้านะครับเค้กคุกกี้ฮะข้าวผัดตำรับเด็ดเยาวราชสเต็กห้องแถวสเต็กป่า